อะไรของนาย นายบอกว่าโชเฟอร์ไว้ใจได้ไง ขับรถไปแล้วก็หายไปเลยหมายความว่าไงวะราคาเป็น10 ล้านเลยนะเว้ย
เป็นไปไม่ได้ลูกพี่อารมณ์กับเฮียเฉียงเฝ้าอยู่ตลอดเลย
เฝ้าว่าบออะไรลูกไอ้หมอนี่เขี่ยเราทิ้งแล้ว วันนี้ถ้าไม่มีเงินให้เฮยใช้แล้วก็ซวยแน่
การเซ็นเจอร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจค้นพบรถบรรทุกทะเบียนจงกัง ค้นพบมือถือปลอมและยาเสพติดจำนวนมากมูลค่ายาเสพติดเกินกว่า10 ล้านเหรียญ ตอนนี้จับกุมโชเฟอร์ไว้ได้1 รายค่ะ
ให้ตายสิ รถของเรา
ตำรวจจับโชเฟอร์ได้ จะสาวถึงเราโดนยิงเป้ากันแน่เลย
โชเฟอร์ตายอยู่แล้วแต่ตำรวจจะสาวถึงเราไหมเนี่ย
โทรเรียกอาหลงกลับมา งานนี้ยุ่งแล้ว
ลูกพี่แย่แล้วเฮ้ยใช้ผ้าคนละพังล้าน
เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยชัย มีอะไรก็คุยกันก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องเล่นแรงแบบนี้เลย
ก็เอาเงินมาสิ เราจะได้ไม่เล่นต่อ
พูดเหมือนเพิ่งรู้จักกันที่เคยเบี้ยวเมื่อไหร่กันล่ะฮะ
<laughs> อย่าพูดแต่ปากเปล่า ถ้าหากไม่คิดจะเบี้ยวแล้วก็ รีบๆจ่ายมาซะ
บอกตรงๆเลยนะ เมื่อเช้านี้ตำรวจค้นเจอของ ฉันเองก็ลำบาก ที่ฉันเป็นหนี้ ขอแปะไว้ก่อน
<laughs> นี่ ได้ยินแล้วใช่ไหม ไม่มีเงินให้เรา เล่นต่อเลย
ครับ นี่ทำอะไรไอ้จิก็ลองดูซิ
เอาสิ
ไอ้ไฉ ฆ่ากันเองมันไม่มีประโยชน์หรอก1 อาทิตย์ ฉันขอเวลา1 อาทิตย์ ฉันจะให้คำตอบ
นายพูดเองนะ ฉันให้1 อาทิตย์ เราไป
1 อาทิตย์จัดหนักแน่ไปดู กำลังมัน ทำได้ใครก่อคนนั้นรับ ใครบีบจนเราต้องใช้รถบรรทุกขนของ